หลายคนเคยถามลุงนะว่า ถ้าเกิดลุงย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้เนี่ยลุงจะกลับไปไหม ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าลุงชัดเป็นคนพิการจากการโดนหลอกออกไปทำร้าย หน้าตาที่ดีการงานที่ดีหายไปในพริบตา อดีตที่เคยประสบความสำเร็จมันตามหลอกหลอนลุงชัดอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดมีใครสักคนมาถามลุงว่า ถ้าลุงกลับไปแก้ไขอดีตได้ ลุงจะกลับไปแก้ไขอะไร ลุงตอบตรงนี้เลยว่าลุงคงไม่กลับไป ลุงคิดว่าลุงทำดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดลุงได้สิทธินั้น สิทธิที่ย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ ลุงคงยกให้กับคนที่ทำร้ายลุงให้เขากลับไปแก้ไข ความผิดพลาดของเขา ที่เขามาทำร้ายลุงทำให้ตัวลุงทำให้สังคมดีๆของลุงหายไป รวมถึงตัวเขาด้วย แต่คุณเชื่อไหม ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่ได้สิทธินั้นหรอกครับ อดีตคือสิ่งที่ผ่านมา และไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ปัจจุบันสิครับสำคัญที่สุด ลุงเลือกใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันศรัทธาในตัวเอง และเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าตัวเองสามารถมีความสุขได้ ไม่ว่าตัวเองจะยืนอยู่ตรงไหนก็แล้ว เชื่อลุง